หญ้าไนท่อนพันธุ์หน้าแปลงกิโลละ3 บาท รอบนี้หมดแล้ว รอรอบใหม่ หลังจากที่ตัดไปแล้วก็อยู่ในขั้นตอนการม้วนนะครับ นี่นะครับ ได้แล้ว7 ก้อนนะครับ ครับผมหลังจากตัดเสร็จก็ทำการม้วนนะครับ ทั้งหมดได้ผมนับเบื้องแล้วนะครับได้16 ก้อนนะครับ16 ก้อนก็ จะ ปลูก ไร่หนึ่งเอาไปปลูกไร่หนึ่งก็ตกงานละ4 ก้อนนะครับ แต่ทั้งหมด16 ก้อนนะครับ16 ก้อนแน่นๆเลยนะครับยกเนี่ยบักรุ่นบักบ่ขึ้นหมดแล้วครับเนี่ย สูสี20 โลได้เยอะนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเอารถไปไว้ก่อนแล้วก็จะเอา รถไถนามาขนนะครับ16 ก้อน เที่ยวละ8 ก้อน2 เที่ยวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก้อน หนักมาก ทั้งหมด16 ก้อน เดี๋ยวรถไถแล้วมาขนแล้วก็จะเอาไปเบื้องหน้างานเดี๋ยว ต่อนะครับ ครับหลังจากที่ม้วนไปเสร็จก็ถึงขั้นตอนการขน เห็นแล้วครับ มันได้16 ก้อน ก็ใช้เที่ยวละ8 ก้อน8 2 16เรียบร้อยนะครับทั้งหมด รอบละ8 ก้อนนี่ นักคัก นกเก็บบอกขึ้นไป ครับนี่ก็ขนมายายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมด16 ก้อนนะครับ ก็ตก งานละ4 ก้อนนะครับ คือ400 ตารางวา ไร่หนึ่งนะครับนี่ ย้ายเป็นจุดเป็นจุดเอาลงเป็นจุดเป็นจุดไว้จังซี่นะครับเนี่ย เป็นพื้นที่ที่เขาเตรียมไว้แล้วบัดนี้เขาก็สิมาโห้ยหญ้าลงแล้วก็สิโรตารี่ปั้นนะครับต่อไปโอเคครับ ครับนี่ก็โรย ท่อนพันเสร็จแล้วนะครับ4 ก้อนนะครับ งานหนึ่งนะครับ4 ก้อนโดยงานหนึ่งก็คือพุ่นเหลืออีกอยู่นะครับ คือว่าโรยงานหนึ่งก่อนนะครับโรยเสร็จแล้วก็สิปั้นก่อนนะครับเนี่ย โรยท่อนพันหนาบ้างบางบ้างนะครับบ่ได้ฟิกปานใดนะครับ มันบ่พอดีกันปานใดดอก เฮาโรยท่อนพันเสร็จแล้ว ในงานหนึ่งเฮาก็สิปั้นแล้วนะครับเพราะว่าเพื่อบ่ให้ท่อนพันแห้งเกินไปนะครับ เฮาก็สิ โห้ยแล้วก็ปั้นโห้ยแล้วก็ปั้นไปทีละงานทีละงานนะครับผมนี่นะครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการปั่นนะครับ เป็นการเทสระบบนะครับว่าสิปั่นจะกรอบดีนะครับ จังไดก็เกิดที่เก่านะครับผมมองแล้วนะครับ แม่นเขาสิปั่น จะกรอบมันก็เกิดที่เก่าเนาะ คือก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะปั่นรอบหนึ่งนะครับ ปั่นหนึ่งรอบ โดยการโรยแล้วก็ปั่นเลยนะครับ บ่ได้ตีดินก่อนนะครับ ลุกๆลักๆลักๆลุกๆ อันนี้ของที่ปั่นไปแล้วรอบหนึ่งเนาะอาจจะมีซ้ำสองรอบนะครับ <coughs> โอ้ถ้าปั่นแล้วไม่ได้เอาน้ำลงนี่น่าจะพอดีนะครับแต่ว่าเขา ย่านยังไงล่ะยังไง สิจังไดดีอะ เพราะว่าในความคิดผมนี่คือ ผมสิปั่นแล้วผมจะเอาน้ำลงนะครับ ปั่นแล้วน้ำลงขังไว้เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ดินมันชุ่มอยู่นะครับดินมันซุ่มอยู่มันก็สิปั่นเขาเอิ้นหยังล่ะ มันก็น่าจะเกิดได้นะครับเนี่ย เสียงดังนี่คือเสียงดังจากดินที่มันนั่น บ่ได้ผ่านการไอ้อิหยังก็ไถพรวนมาอีกรอบหนึ่งนะครับคือปั้นเอาเลยเนาะ ยังมองไหนบ่ลงผมก็สิซ้ำปั้นซ้ำอีกนะครับ ปั้นซ้ำอีกสองรอบ ปั้นซ้ำให้เป็นสองรอบบ่แม่นปั่นซ้ำอีกสองรอบนะปั่นซ้ำให้เป็นสองรอบ ทดลองนะครับ ทดลอง ปั้นซ้ำรอบที่สองแล้วนะครับ เรียบกิ๊บนะครับ แต่บ่รู้ว่าหญ้าที่ตายว่าตายหรือว่าที่ยังบ่ยังนะครับบ่รู้นะครับ โอ้แต่ว่านี่เรียบกิ๊บ เนียนกิ๊บนะครับ เอาชนิดที่รุ่นบอกว่าเห็นหญ้าโผล่เลยนะครับเนี่ย ถ้าไม่เห็นหญ้าโผล่น่าจะตายนะครับ ตรงนั้นเราก็น่าจะเอาเป็นรอบเดียวนะครับ จากการวิเคราะห์แล้วน่าจะเป็นรอบเดียวนะครับ น่าจะได้ปั่นรอบเดียวแบบให้แบบหญ้ามีโผล่บ้างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเอาน้ำใส่อยู่แล้วนะครับ ปั่นสองรอบแล้วมันเนียนนะโพดนะครับ น่าจะเป็นรอบเดียวนะครับ ดูแล้วก็น่าจะเป็นรอบเดียว ครับ น่าจะรอบเดียวนะครับ อันนี้โดยประมาณน่าจะหนึ่งงานนะครับ ถ่ายไปด้วยปั่นไปด้วยนะครับ เดี๋ยวคือปั่นไปแล้วนะครับ ให้มันเห็นหญ้าโคกคงลงเพียงเหลงแหละครับ มันค่อยสิอันนี้เนาะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็สูบน้ำมาใส่นะครับ เนี่ย มันเร็วเกินไป อันนี้คือปั่นสโลว์นะครับ สโลว์มันเนียนเกินไปนะครับ มันน่าจะเนียนเกินไป บ่เหมาะสำหรับนี่ครับ นี่ฮอยปั่นสโลว์นี่เนียนกริบเลยนะครับ เหมือนกับว่ามันจะถมลึกเกินไป น่าจะเป็น <coughs> ปั่นธรรมดาเกียร์เดินหน้าหนึ่งนะครับ ธรรมดา อันนี้เรียบร้อยไปหนึ่งแล้วนะครับ เสร็จไปหนึ่งแล้ว เดี๋ยวรอตอนเย็นเดินน้ำมาสูบน้ำใส่นะครับ <coughs> โอ้ ไง เรียบร้อย ไงกุ๊บ หนึ่งงานเสร็จเรียบร้อย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าตรงนี้เป็นปั่นแบบสโลว์นะครับ แล้วสโลว์ก็ เฮ้ย บ่แม่น มองนี่ไปเลย มันเนียนเกินไปนะครับเนี่ย อยากให้มันได้นี่ นี่จังซี่นะครับนี่ เป็นฟุยหยุยฟีหยีจังซี่นะครับนี่ เกิดดี เกิดดีหรือเปล่า จมให้บ่เนี่ย อันจมก็จมนะครับ เบิ่งกันรอบสองกันนะ ปั่นรอบสองกันเลย ปั่นรอบสองก็เนียนกริบเลยนะครับ สรุปแล้วน่าจะปั่นรอบเดียวนะครับ เพราะว่าปั่นรอบสองแล้วเหมือนกับเราปั่นข้าวนะครับ ปั่นหลายรอบแล้วหญ้าตายนะครับ หญ้าบ่เกิด อันนี้ ย่านประมาณนั้นนะครับ สรุปแล้วก็คือปั่นรอบเดียวนะครับ เดี๋ยวโรยท่อนพันธุ์อีกก็สิปั่นอีกนะครับ โอเคครับ ครับนี่นะครับ หลังจากที่เฮา ปั่นไปแล้วนะครับ เอาหญ้าโรยเฮาแบ่งเป็นจังซี่นะครับ สูบน้ำใส่แล้วนะครับนี่ หลังจากที่เฮา โซนนี้ เฮาเอาหญ้าโรยแล้วเฮาโรตารี่ปั่นปั่นแบบรูปๆหนาๆนะครับบ่เอาโรตารี่ลงลึกนะครับ แล้วก็โซนเคิงข้างพุ่นนะครับ อีกครึ่งไร่ เฮาเล่นแบบปั่นก่อนแล้วก็เอาท่อนพันธุ์ปั่นโรตารี่ก่อนปั่นดินเปล่าๆนะครับ แล้วก็ท่อนพันธุ์โรยแล้วก็ เอาโรตารี่วางกดทับเนาะครับวางแลนโดยบ่ปั่นเนาะครับวางลงให้มันแลนยำซื่อๆนะครับสองรอบนะครับเฮาสิมาเบิ่งว่าเฮ็ดเปรียบเทียบว่าอันใดสิเกิดดีกว่ากันนะครับ เสร็จสรรพไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการปลูกหญ้า โดยความตั้งใจว่าพื้นที่แปลงนี้10ไร่ปลูกเต็มพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดก็ปลูกไปเลย ก็สิอยู่9ไร่เนาะตีไป9ไร่เพราะว่า เขาก็ตีคันแท้ตีหนทางออกไปนำนะครับ แต่ว่าทีมัน10ไร่นะครับตีพ้นตีหยังไว้นะ ที่ได้อยู่ดอกครับ9ไร่ ตอนนี้เขาก็มีหญ้า <coughs> ปลูกไม้9ไร่ แล้วก็หญ้าแพงโกลาที่ของเขามันเก่า2ไร่นะครับ ที่ว่าเขาบำรุงรักษาเอานะครับ2ไร่ แต่ตอนนี้ก็มีหญ้าอาจสิ11ไร่นะครับฤดูกาลปี 2567สิถึงฤดูกาลเกี่ยวข้าวนี่นะครับฤดูกาลเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่นะครับเขาสิมีหญ้าทั้งหมด11ไร่นะครับ11ไร่ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ สูบน้ำใส่นะครับ รอบนี้คิดว่าสิสูบได้หลอดเดียวพอนะครับน้ำสูบใส่ทีเดียว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราคอยติดตามกันนะครับ